วันนี้อยู่กับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ นะคะ วันนี้น้องพีก็จะมา ปาดตรงนี้ค่ะ ของเห็ดเนาะ
เขาเรียกเขาเรียกว่าขูดตีนเห็ด
ใช่ขูดดินเห็ดนะคะ อันนี้ของน้องน้ำพริก อันนี้ของคุณแม่
อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดปวกค่ะ
เห็ดปลวก
นะคะเราต้อง
เอ้าแม่ลืมกลับกล้อง เออไม่เป็นไรถ่ายกล้องหลังนี่แหละอ่ะ เอาขูดขูดเดี๋ยวจะหาที่วางกล้องก่อน
เอ้าแม่ลืมกับกล้องเหรอ
อืม ลืมเลย
อ่ะแล้วแสดงว่ามันก็เห็นได้
ไม่เห็นแต่เธอน่ะนะ แต่ว่าไม่เห็นแม่ จะเอาไว้ตรงไหนดีนะ เอาเอาทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่หาที่
โอเค
อ่าเขาเรียกว่าเห็ดอะไรก็บอกคุณผู้ชม
เห็ดปวกนะเราต้องขูดนะคะ แต่ห้ามขูดเนื้อทำเบาๆนะคะ อันนี้คือครั้งแรกแต่ทำเป็นเลย เนี่ยขูดเบาๆเนี่ยแบบนี้เบาๆ แค่ให้ดินออกนะคะอย่าเอาเนื้อมันนะคะเบาๆนะคะ ค่อนข้างนานมาก แล้วก็ค่อนข้างน่าเบื่อมากเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนโทรศัพท์น้อง ไม่มีอะไรทำเลยใช่ไม่มีอะไรทำขูดเลย
ก็ไม่น่าเบื่อนะ หาไปหามา ใครไปหาบอกสิ
คุณพ่อคุณแม่ตื่นแต่เช้าไปหาเลยนะ ไม่รู้เช้าขนาดไหนเช้าจนประมาณแบบหกโมงอ่ะเออประมาณหกโมง
อืมเขาไปตั้งแต่
นี่นะคะสวยๆเลยนี่นะคะ
เขาไปตั้งแต่ตีห้านู่น
ตีห้ากันเหรอโอ้
ตอนยังไม่ ตอนยังไม่สว่างเลย
อ๋อเหรอตอนพี่ที่มีแสงสว่างแค่นิดเดียวนะ
อืม อยากไปไหมล่ะ
หนูหนูหนูเคยตื่นนะหนูตื่นหนูเคยตื่นเช้าที่สุดสำหรับหนูก็คือตีสามตอนที่แม่แม่ตื่นมาบ่นพ่อนะ แต่ตอนนั้นเลย
เราจะพูดทำไมเนี่ย
<laughs> อายเขาเหรอ อ่ะดูชมหน้าแม่หน่อยอ่ะดูชมหน้าแม่หน่อย
ไม่ได้ ไม่ได้อาย
อ่ะดูชมหน้าแม่หน่อยแม่ให้เขาดูชมหน้าหน่อย
ดูแล้วเขาเห็นแล้ว
ใช่
ไม่เปิดตัวแล้วไงที่คลิป คลิปที่กินส้มตำกับพ่อนะ
ใช่ใช่ หน้าคุณแม่ก็จะประมาณนั้นแต่อยากเห็นหน้าสดเลยค่ะตอนนี้หน้าสดมากค่ะ
<laughs>
<laughs> คือแบบอันนี้คือแบบแต่งหน้าเบาๆแต่ถ้าหน้าสดก็เหมือนผียังไงไม่รู้สิ
ไม่ได้ ไม่ไม่ อันนี้คือไม่ได้แต่งเลย <laughs> ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนี่
ไม่ ใช่ยังไม่ได้แต่งเลยแต่ว่า
เพราะว่า
หน้าหนูคิดว่าน่าจะน่าจะทาลิปสติกเบาๆนะ
ไปหาเห็ด <laughs>
<laughs> แต่ถ้าแต่ถ้าแบบตื่นนอนมาปุ๊บตื่นนอนมาปุ๊บยังไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยมาถ่ายคลิปอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรเหมือนผีอะ ขนาดน้อง
เวอร์แหละเวอร์แหละ
ขนาดน้องน้ำพริกน่ะ ขนาดหนูน่ะหนูหนูตื่นมาหนูตื่นมาทุกวันนอนกับแม่ทุกวันนะหนูหนูยังตกใจเลยตอนแม่ตื่นมาหนูยังกับผีนี่แหละ แล้วตอนหลับนะหนูหนูรู้สึกว่าเวลาแบบแก้มแม่แบบกระทบกับไอไอหมอนนะรู้สึกเหมือนหมูยังไงไม่รู้สิ
โอ้ยที่ตัวเองล่ะไม่เหมือนหมูเบาะ
เอาหมู
โอ้ยว่าแต่เขา
ไอเราก็เหมือนหมูด้วย อันนี้ไม่มีดินนะคะ
ว่าแต่เขาอ่ะ
อันนี้ไม่มีดิน
เออไม่มีก็ไม่มีแล้วเนาะ
มันจะมีบางอันที่มันไม่มีดินนะ กำกำเลยได้ไหม
นะกำมันก็เละเนี่ยเนาะ
ก็กำเบาๆเอาเลย
นี่ไงก็เอากับแม่นี่ไงแม่เอาลงมานี่นี่
เอากับแม่
เผื่อจะเสร็จเนี่ยเผื่อจะล้างอีก
ใช่ต้องเอาไปแช่น้ำเกลือ
อืม
อาจจะถ่ายสั้นๆนะ อาจจะตัดแบบถ่ายทำเห็ดตัดขูดอันนี้เสร็จแล้วก็ไปถ่ายอันนั้นอีก
ไม่ได้ตัดหรอกโทรศัพท์แม่มัน
ตัดต่อ
มันตัดไม่ได้แม่ตัดต่อไม่เป็น เดี๋ยวฝึกก่อน
ให้พี่หยีสิพี่หยีตัดต่อเป็น
อุ๊ย
โอ้ขนาด TikTok นะพี่หยีน่ะสามารถเอาคลิปหนูแล้วก็เอาไปอยู่ในคลิปพี่หยีได้ด้วยนะ ก็คือ
อืม
ฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นคลิปหนูฝั่งหนึ่งจะเป็นคลิปพี่หยีอ่ะเออ พี่หยีตัดต่อเป็นตัดต่อเก่งมาก
อืม
เก่งกว่าแม่
ก็ทำเองละเนาะก็หัดทำเองเดี๋ยวแม่ก็หัดเดี๋ยวแม่ก็หัดทำแล้ว
ก็ให้พี่หยีสอนสิ
อืม
หนูหนูกำลังหนูจะหนูกำลังบอกหนูหนูควรบอกพี่หยีว่าเวลาหนูมาเล่นด้วยอะไรแบบเนี้ย สอนตัดต่อให้หนูหน่อย
อืม
เออเพราะว่าหนูอยากตัด TikTok เป็นอะ
อืม
ไม่ได้หนูไม่ได้
อยากไปไหมล่ะหาเห็ด
อยากไป
แต่มันร้อนมันเหนื่อยมากเลยนะ
ก็ ใช่เหมือนเหมือนไอตอนที่เราไปหาผักอันนั้นใช่ไหม
เออ ไปไหมล่ะ
แล้วตอนนั้นถ่ายคลิปหรือเปล่า
ถ่ายแต่วันนี้ยังไม่ได้ถ่ายลืมเลยมัวแต่หาแล้วก็
อืม
ลืมตอนหาไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายเลย
มันโทรไม่ติดได้ยังไงอ่ะมันก็ตืดตืดอยู่นะตอนตอนที่หนูโทรหาแม่ตอนนั้นนะ
โทรอะไรโทรเฟซหรือโทรเบอร์
โทรไลน์
โอ้ยโทรไลน์ก็โทรไม่ได้หรอเนาะ
ทำไม
มันไม่มีเน็ตมันก็โทรไม่ได้
อ้าวไหนบอกว่าโทรโทรโทรได้โดยไม่ต้องใช้เงิน
ก็ไม่ใช้เงินแต่มันใช้เน็ตโทรมันไม่มีเน็ตคือถ้าไม่มีเน็ตอะทำอะไรไม่ได้เลย เข้าใจ
มีมันหัก
อืมโอเค
คืออันนี้
อืม
แล้วก็อันนี้
อืม
ชุ่มชามค่ะชุ่มชามมาก พูดอย่างเร็วอ่ะมีเนี่ย
อืม
มีชำนาญเลยเหรอ
เดี๋ยวก็รีบทำเลยนะ รีบทำรีบล้างเนี่ยเผื่อจะได้กิน ล้างก็ต้องล้างหลายๆน้ำเผื่อดินมันจะออกหมด
ได้ ได้
ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปแกง
แกงเห็ดค่ะ
อร่อยนะเนี่ย
นี่ก็เรียนวิธีการตัดต่อ YouTube ในไอ YouTube ก็ได้นี่
พูดอีกแหละ
เออ
ไม่ได้ให้พูดเรื่องอยู่ตัดต่อให้พูดเรื่องเห็ด
อ่ะเอาเข้าไป
อืม
โอเคเอาคลิปสองคลิปนั้นมาต่อกันทีนั้นก็ได้แล้ว เดี๋ยวแบบเวลาที่พื้นที่โทรศัพท์มามีว่างจะลองแบบถ่ายคลิปยาวๆอยู่เนาะ